สวัสดีจ้า สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน นี่เป็นผลการออกรางวัลหวยลาว หวยลาวพัฒนาประจำวันที่ ยี่สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รางวัลเลขสองตัวล่างเลขที่ออกเก้าสอง เก้าสอง รางวัลเลขสองตัวบนเลขที่ออกห้าสอง ห้าสอง รางวัลเลขสามตัวบนเลขที่ออกสองห้าสอง สองห้าสอง รางวัลเลขหกตัวเลขที่ออก เก้าศูนย์เก้า สองห้าสอง เก้าศูนย์เก้า สองห้าสอง นี่ก็เป็นผลออกรางวัลหวยลาว หวยลาวพัฒนาประจำวันที่ ยี่สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ขอให้โชคดีมีชัย ถูกหวยลาวพัฒนาได้รับเงินกันทุกคนด้วยจ้า ฝากไว้ในด้วยจ้ะ ซับสไครบ์กดติดตามและเป็นกำลังใจ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมและรับฟัง แล้วมาพบกันใหม่ในผลการออกหวยลาว หวยลาวพัฒนาใหม่ในมื้อหน้าสำหรับมื้อนี้ขอบคุณและสวัสดีจ้า